เปิดตำราโบราณโหราศาสตร์ ดังคำทำนายแม่นยำ ที่สืบทอดจากครูบาอาจารย์ ตั้งแต่ครั้งบรรพกาล ทุกถ้อยคำ ทุกตัวอักษรในตำรานี้ไม่ได้กล่าวขึ้นลอยๆ แต่เปรียบเสมือนประตูที่ไขออกไปสู่เส้นทางแห่งโชคชะตา ดวงคนเกิดวันจันทร์ ดวงชะตา วาสนา ความร่ำรวย ชะตาชีวิต ฟังไว้จะไม่เสียใจภายหลัง คนเกิดวันจันทร์ เป็นผู้ที่หัวใจอ่อนไหว แต่แกร่งกว่าที่ใครคิด คุณอาจรู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมา เต็มไปด้วยความเหนื่อย ความลำบาก เงินทองไม่คล่องตัวเหมือนคนอื่น แต่ขอให้เชื่อเถิดว่า ฟ้าไม่ได้ปิดทางคุณตลอดไป ในช่วงวัยหนุ่มสาวและวัยต้น คุณอาจต้องทำงานหนักกว่าคนอื่น ต้องสู้ ต้องอดทน บางครั้งเหมือนถูกทดสอบจนแทบถอดใจ แต่ทั้งหมดนี้เป็นการสร้างฐานรากที่มั่นคงให้คุณในอนาคต เมื่อก้าวสู่วัยกลางคน เส้นทางแห่งโชคลาภจะเริ่มเปิดกว้าง ความเหนื่อยยากที่เคยเจอ จะกลายเป็นแรงผลักดันให้คุณเข้มแข็ง คุณจะมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ ธุรกิจเริ่มมั่นคง การงานได้รับการยอมรับ รายได้มากขึ้นจนสร้างความมั่นคงให้ชีวิต ชาติกำเนิด คนเกิดวันจันทร์เล่าว่า ได้กำเนิดมาจากเทพพระจันทร์สำหรับกำเนิดเทพพระจันทร์ตามความเชื่อโหราศาสตร์นั้น กล่าวถึงพระอิศวรที่สร้างพระจันทร์ขึ้นจากการร่ายพระเวทให้นางฟ้าจำนวน สิบห้า นางป่นละเอียด แล้วห่อด้วยผ้าขาว พรมด้วยน้ำอมฤตจึงเกิดเป็นเทพพระจันทร์ เพราะมีความเชื่อว่าเทพพระจันทร์กำเนิดมาจากนางฟ้าทำให้มีคำทำนายเอาไว้ว่า คนที่เกิดในวันจันทร์ จะมีรูปร่างหน้าตาที่งดงาม ถ้าเป็นผู้ชายก็จะหล่อเหลาเอาการ ผิวพรรณผุดผ่อง และเป็นคนมีเสน่ห์ครับ ส่วนตามความเชื่อของพราหมณ์ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ เพราะบอกไว้ว่า เทพพระจันทร์เป็นเพศชายที่มีรูปร่างเล็ก มีผิวขาว และเปล่งประกาย มีพาหนะเป็นรถเทียมม้าสีขาว มีความสำคัญโดยถือว่าเป็นเทพแห่งความฝัน จินตนาการ การล่าสัตว์ และคงเพราะว่าพระจันทร์ขึ้นตอนกลางคืนทำให้มีความสำคัญอีกอย่างในฐานะเทพที่พึ่งสำหรับพวกขโมยที่มักออกไปทำเรื่องไม่ดีในยามวิกาล ความเชื่ออื่นๆเกี่ยวกับเทพพระจันทร์ ว่ากันว่าตามความเชื่อสมัยกรีกโบราณ กล่าวถึงเทพีอาร์ทิมิส ว่าเป็นเทพีแห่งดวงจันทร์และการล่าสัตว์ มีรูปลักษณ์เป็นสตรีผมสั้น แตกต่างจากความเชื่ออย่างพราหมณ์ที่บอกว่าเทพพระจันทร์เป็นผู้ชาย เทพีอาร์ทิมิสมีหน้าตางดงาม มักสวมชุดล่าสัตว์ และถือธนูดูทะมัดทะแมง นางแตกต่างจากเทพีองค์อื่นอย่างมากในเรื่องของความกล้าหาญ เพราะนางนั้นชอบทำกิจกรรมที่บุรุษชื่นชอบ อีกทั้งยังเป็นฝาแฝดกับเทพอพอลโล ซึ่งเป็นเทพแห่งพระอาทิตย์ค่ะ หน้าตาดีทั้งพี่ทั้งน้องกันเลยทีเดียว มีเรื่องเล่าหนึ่งน่าสนใจที่ว่า เทพีอาร์ทิมิสนั้นยังเป็นเทพีแห่งพรหมจรรย์ เพราะเธอยึดถือตามเทพีฮัสเทีย และเทพีอาธีนา เนื่องจากเห็นว่าชีวิตรักมีแต่จะทำให้เธอปวดหัว บางตำนานก็บอกว่า เธอเคยมีความรักกับชายหนุ่ม แต่จบไม่สวยทำให้กลายมาเป็นคนฝังใจไม่อยากมีความรักอีกเลย เทพพระจันทร์ เทพแห่งราตรี ความมีเสน่ห์และสวยงาม รูปแสดงถึงความรื่นรม สุนทรี เย้ายวน อ่อนหวาน อ่อนโยน อบอุ่นนุ่มนวล ช่างคิดช่างฝัน มีจินตนาการกว้างไกลและโรแมนติก พระปลันแสดงถึงอารมณ์ที่อ่อนไหว ขี้สงสัย ขี้ระแวง ระแวดระวังภัย และปกป้องตัวเอง ซึ่งเป็นลักษณะเด่นของสตรี คือจะมีอารมณ์แปรปรวน เจ้าอารมณ์ เข้าใจยาก พาหนะคือม้า หมายถึงการแบกรับภาระหน้าที่ มีความรับผิดชอบที่ดี มีความเฉลียวฉลาด ปราดเปรียว ว่องไว สง่างาม และมียันสัมผัสที่ดี รักความสะอาด ประณีตพิถีพิถัน ละเอียดรอบคอบ คือสามารถมองเห็นความเข้มแข็ง และอ่อนโยนสวยงามได้ในเวลาเดียวกัน หลักโหราศาสตร์ที่ได้กล่าวถึงประวัติความเป็นมาของเทพพระจันทร์ไว้ว่า พระศิวะผู้เป็นเจ้าได้ทรงสร้างพระจันทร์จากนางฟ้าหรือเทพธิดาจำนวน สิบห้า องค์ โดยร่ายมนตรามหาพระเวทอันศักดิ์สิทธิ์ห่อด้วยผ้าสีเหลือง แล้วประพรมด้วยน้ำอมฤตจนเกิดเป็นองค์ท่านขึ้นมา นั้นหมายของถึงความรู้สึกนึกคิดและอารมณ์ที่อ่อนไหว ไม่มั่นใจ ลังเลใจ อารมณ์แปรปรวน จิตใจรวนเร เพ้อฝัน วิตกจริตหวาดระแวง และกลัวการสูญเสียพลัดพรากจากคนรักหรือของรัก มีลางสังหรณ์ที่ดี ช่างจินตนาการ และมีอารมณ์ศิลปินสูง ทำให้คนอื่นๆเข้าถึง หรือทำความเข้าใจความรู้สึกนึกคิดของคุณได้ยากมาก นอกจากนี้ยังหมายถึงช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจ หรือต้องเลือกทำอะไรบางอย่างที่สำคัญในเรื่องของการดำรงชีวิต การพยากรณ์ และคำทำนายโดยละเอียด บุคลิกลักษณะและอุปนิสัย คนที่เกิดวันนี้จะมีรูปร่างบอบบาง อ่อนแอน ผอมเพรียวสมส่วนสวยงาม ผิวขาวนวลเหลือง ใบหน้ารูปไข่ แววตาเจ้าชู้ มีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม พูดจาไพเราะอ่อนหวานนุ่มนวล มีวาทศิลป์ดี กิริยามารยาทเรียบร้อย เป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี ขี้สงสาร ใจอ่อน มองโลกในแง่ดี รักความสงบ รักสวยรักงาม มีมนุษยสัมพันธ์ดี และเป็นที่รักใคร่ของผู้คน แต่บางครั้งชอบเรียกร้องความสนใจ ดื้อรั้น และเอาแต่ใจตัวเอง แสนงอน ขี้ใจน้อย จิตใจแปรปรวนรวนเรไม่แน่นอน มีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาด ความจำดี เรียนเก่ง มีความรับผิดชอบดี รู้จักการเอาใจเขามาใส่ใจเรา เจ้าระเบียบ เข้าใจโลก และแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี แต่เสียทีที่เชื่อคนง่าย ใจอ่อน ขี้สงสาร จึงทำให้ตัดสินใจทำอะไรที่ผิดพลาดได้ง่าย การงานและอาชีพของคนที่คนเกิดในวันจันทร์ เนื่องจากคุณเป็นคนจินตนาการกว้างไกล มีความรับผิดชอบ ละเอียดรอบคอบและเอาใจใส่ในการทำงานค่อนข้างดี จึงเหมาะกับงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ เช่น งานโฆษณา ประชาสัมพันธ์งานทางด้านสื่อสารมวลชน วงการบันเทิง นักร้อง นักแสดง งานทางด้านการออกแบบเสื้อผ้า เครื่องประดับ และของตกแต่งบ้านต่างๆ รวมถึงงานด้านวิชาการ งานเขียน นักประพันธ์ นักอักษรศาสตร์ นักประวัติศาสตร์และโบราณคดี นักการทูตระหว่างประเทศ เลขานุการ งานด้านสายการบิน พยาบาล นักสังคมสงเคราะห์ หรืออาชีพที่มีความเกี่ยวข้องกับน้ำและความสวยความงามก็ทำได้ดีเช่นกัน การเงินของคนที่คนเกิดในวันจันทร์ จะมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับการใช้เงิน และหาเงินอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากเป็นคนที่ใช้เงินเก่ง ชอบใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไร้สาระ เก็บเงินไม่อยู่ รายได้กับรายจ่าย จึงมีปัญหาความไม่สมดุลอยู่ตลอดเวลา แต่เป็นคนมีโชคเรื่องอาชีพการงานและการเงิน กล่าวคือ เมื่อก้าวสู่วัยกลางคน เส้นทางแห่งโชคลาภจะเริ่มเปิดกว้าง ความเหนื่อยยากที่เคยเจอจะกลายเป็นแรงผลักดันให้คุณเข้มแข็ง คุณจะมีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ ธุรกิจเริ่มมั่นคง การงานได้รับการยอมรับ รายได้มากขึ้น จนสร้างความมั่นคงให้ชีวิต สิ่งที่ควรระวังคือ มันรู้จักคุณค่าของเงินให้มากควรเก็บออมเงินเพื่อใช้จ่ายในอนาคต และยามฉุกเฉิน ก็จะทำให้คุณหมดความกังวล และมีความสุขกับการใช้ชีวิตได้มากขึ้น วัยปลายชีวิตจะเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อน คุณจะได้ใช้ชีวิตที่สงบสุข มีเงินทองพอใช้ ไม่ต้องลำบากเหมือนในอดีต และที่สำคัญ คุณจะได้ชื่อเสียง ความรัก และการเคารพจากผู้คนรอบตัว ข้อแนะนำเพื่อผ่านพ้นความลำบาก หนึ่ง จงเชื่อมั่นในตนเอง แม้วันนี้จะเหนื่อย แต่พรุ่งนี้อาจเป็นวันที่ฟ้าส่งโอกาสมา สอง ทำบุญกับผู้ยากไร้ แบ่งปันแม้เพียงเล็กน้อย ก็เป็นการสร้างพลังดีให้ชีวิต สาม หมั่นทำสิ่งเล็กๆที่ดีต่อใจ เช่น สวดมนต์ แผ่เมตตา หรือช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ จะเสริมแรงบุญให้เส้นทางชีวิตสว่างขึ้น ดวงชะตาทุกคนล้วนมีหนทางของตนเอง หากท่านเชื่อในพลังแห่งคำทำนายนี้ ขอจงพิมพ์คำว่า สาธุ ไว้ใต้คลิป เพื่อเป็นสิริมงคล และอย่าลืมแบ่งปันความคิดเห็นหรือประสบการณ์ของท่าน เพราะทุกถ้อยคำคือการส่งต่อพลังบุญและกำลังใจแก่กันและกัน